สวยครับบนหนึ่งนะครับตะหลุยเสียงตะหลุยหายไป
เอาดิเอาดิเอาดิบวกสองเว้ยบวกสองบวกสองบวกสองเว้ยบวกสองเว้ยบวกสองเว้ย
สวยตะหลุยบอกสามโอ้กูโดนหมาโอ้ย
ตาย
เจเจอะไรอ่ะมันทะลุสามเลยอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยหัวละ29,000คนเท่าไหร่วะ180,000ป่ะ เออเซนละ180,000โอ้โห
สวยพี่ต๊อดออกให้ว่ะ
ไม่
ไม่มีเอาอันนี้ออกกันเอง
ขอบคุณครับ
เออผมว่าเราไหวออกกันเองนี่แหละ
โอเค
กูไม่เหลือ300,000แล้วกูเหลือ300,000แล้ว
เหลือ400,000
ไม่ถ้ามึงเงินออกกันเองมึงจะได้ตั้งใจเล่นไงเฮีย
ไหวครับใช่ครับไหวครับ
ไม่ให้กูแบกคนเดียวไม่ไหวหรอก
อันนี้ก็อยู่เยื่อง
มึงอย่าไปสะกิดแกแล้วกันในวงใครเล่นไม้มึงอย่าไปสะกิดแกแล้วกันอันนี้
ทำไมวะจู
โดนนะโดน
ไม่รู้หมายถึงไอ้ซิกหมายถึงไอ้ซิกมึงอย่าไปสะกิดนะมึงอย่าไปสะกิดไอ้ซิกนะ
มึงขาดกูทำไมวะ
เฮ้ย
ไม่ได้เลยเหรอวะ
ทำไมครับพี่
ไม่รู้
ไอ้นี่จะแซะนะ
คืออะไรครับพี่
กูสะกิดทีเหมือนกดกระดิ่งอ่ะ
คืออะไรเนี่ย
ที่เฟรมมิ่งเท่าไหร่เนาะ
เฟรมวิ่ง400ครับพี่
อะไรวะซิก
ลั่นอย่างวะดูดิ
อะไรนะ
9,800ครับพี่9,800
กดกระดิ่งอะไรวะซิกจออะไร
ไม่รู้
คอมเขาแรงคอมเขาแรงหาเงินเนาะไอ้ดี้เงิน 200M ไปไหนหมดนะเล่นโฟกนะฮะ
200M ก็เสียให้พี่เสียให้พี่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ให้เล่นเสียหรือขายเงินนอก
พี่เสียให้ไอ้หลุยกับไอ้พี่เมนนี่ด้วยครับเสียให้เยอะครับพี่ตั้มก็เสียครับ เสียให้เยอะครับ
เสียเนาะไม่
กูรู้นะ
ไม่ใช่ขาย
ครับพี่
ก็300M หายไปไหนภายในวันเดียวอะแล้วไปเอาความใหม่แล้วบอกเล่นเสีย
เป็นผมก็งง
จะเล่นจะคุยครับ จะเล่นหรือจะคุยครับ
โอ้สักทีเถอะ
มึงอ่ะตีเล่น
เออ
เออ
มา
ไอ้เหี้ย
9 คนมันน่ะคุยเห็นมันน่ะตายเป็นอนาถน่ะถามจะเล่นหรือจะคุยเราไม่มีใครตีกันเลยไอ้เหี้ย
ดีดี
ฮัลโหลครับไม้สี่นะครับไม้สี่มีดห้านะครับ ไม้สี่นะไม้สี่นะไม้สี่มีดห้านะน้อง
มาเรามีแต่บ้าๆแล้ว
อยู่ต้องลั่นนะไม้อะไม่งั้นผมลั่นเองนะ
เขาจูไม่ลั่นแต่พี่ลั่นให้
เอามันเล่นกันไหมนี่เฮ้ยจะเล่นไหมนี่
ต้องเดินนะต้องเดิน
โอ้ยไม่เล่นกินข้าวอ่ะปั๊บ
เฮ้ยเข้าวอลกันด้วยดิเข้าวอลกันด้วยดิน้องเข้าวอลด้วย
วอนะพี่
ใครมีอะเข้าหน่อย
ผมว่าพี่ต๊อดต้องเปิดนะ
อะไรนะพี่
พี่ต๊อดเข้าให้หน่อยนะครับพี่เปิดได้หน่อย
ไม่พี่ต้องเลี้ยงลายไม่เข้าหรอก
เลี้ยงลาย
เลี้ยงลายเลี้ยงลาย
มาล่อเหรอพี่มาล่อ
มาล่อเหรอพี่
มาล่อมาล่อมาล่อ
มาดำไปหาเขาด้วย
มาล่อลำวงว่ะ
เย็นมาล่อลำวงไอ้เหี้ยละ
ไม่ขอเยอะยังวะ
ก็9 คนเนี่ยมึงหันมาดูเราดิ
มาดิเฮ้ยวิ่งหนีทำไมเฮ้ย
ล่อไปพี่ตอนล่อไป
เจ็บมากเจ็บมากพี่เจ็บมาก
ตาย
ไม้เจ็บมาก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 
เฮ้ยกูแตกเทรดไปเออโอ้สวยมันล้มเยอะล้มเยอะ สวยมาก สวยล้มอีก
ตาย
กลืนแล้วไอ้เฮียกลืนแล้วอุ้ยสวยคิมโตสวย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 มาก1-0แล้วเว้ยสวยคิมสวยคิมเออ1-0นะครับ1-0นะเอ้ยจดด้วยนะ
ต้องจดนะ
เซตละ180,000นะเซตละ180,000เลยนะ
ต้องจดต้องจด
เลยตรงนี้
ตอนล่อไปพี่ตอนพี่ล่อไปพี่เอาไว้
สวยสวยสวย
ตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ช
เออไม่เป็นไรน้องกูเก่งอ่ะเฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดอีกแล้วเออเออเออดีมองไปกินสวยมากน้องเอออุ้ยโดนโอ้โหเฮียสองละสองคน
1-1นะ1-1นะ
อะไรอะไรอะไรอะอะไรอะไม่เดี๋ยวผมรอเทก็ได้เล่น
เขาแทงกันเองโอ้ยเขาแทงเขาตีกันเองเขาตีกันเองอุ้ยเออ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 เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดอีกแล้วเออสีไอสีล้ำไอสีล้ำไปโอ้โหไอเหี้ยคิมโตตายว่ะเออเออโอ้
ปล่อยดิปล่อยเลยปล่อยกูดิปล่อย2-1นะ
ไหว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 แล้วไหวแล้วไหวแล้วไหว
แล้วมึงคุยกันด้วย
ครับมาครับ
เอา
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ไม่เอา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 
แล้วมันเดินมาเนาะ
เฮ้ยมาปล่อย
เขาได้มา
ตายกูตายกูตาย
นั่นนะสวยสวยสวยตรงนี้มีดมีดโอ้ยมันไม่หัวเขียวเออคิมสวยมากคิม ดูคิมดีกว่าเฮีย เว้ย
พี่พิมพ์เรื่องก่อนเลย พี่สวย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 
โอ้ยคิมโตไอ้เหี้ยคิมโตไอ้สัตว์
สองสอง
ซ้ายผ่านตลอด
เอาจัดเอาจัดเอาจัด
วิท้ายตั้งใจหน่อยเนาะ
มา
เจ็บมากเจ็บมากสวย
มารอดดิ
มันตายมันตายมันตาย
สองแต่สองไปแต่สอง
ตายเยอะตายเยอะตาย
สวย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 ไหวปะ
ตายตายตาย
เล่นเล่น
ชนะแล้วชนะแล้ว
มาล่อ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 ลำวง
สวยบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
มาล่อดิมาล่อดิ
ตายพี่บอกหนึ่ง
สวยครับบนหนึ่งนะครับตะลุยเสียงตะลุยหายไป บวกหนึ่งนะบวกหนึ่งนะ
สวยพี่ต๊อดนี่พี่ต๊อดมีดออกที่หาย
เฮ้ย
อะไรมันตายเยอะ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 มันตายมันตาย ตาย
หมายตาย
ตายพี่
โอ้โหเฮียแม่ง เฮีย เอาหน่อยเว้ยมาล่อลำวง ไอ้จุ๊บ เอาใหม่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 ทำได้ทำได้
ตาย
ดีตาย
ตัวล่อลำวงตาหลุยยังฟรี โอ้เฮีย โดนไอ้เฮียบีทูว่ะ เอาหน่อยนะเว้ยไอ้ซิกซิกซิกอย่าตายซิก โอ้โหเฮียโดนมาล่อลำวงว่ะ
ไม่ต้องงงทำประจำแล้ว
ไม้แทนเฟกดีกว่า ไอ้เฟกเฟกเฟกมึงไปเอาไม้ไปแทงไอ้จุบดิ เฟกเฟกเฟก
ครับหลุยครับ
แทนไอ้จุบเลยจุบเล่นไม้เอ้ยเล่นมีดไปจุบเล่นมีดอะ มา โอ้โหย โอ้โหจะโดนว่ะ โอ้โหโดนหรือพัง โดนกิด มา โอ้โหดีดีไหวนะดี สกอร์เท่าไหร่แล้ววะคนดู สวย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 ซิก สวยซิก
ยัดไปยัดยัดยัดไปยัดยัดไปยัดไป
สวยสกอร์เท่าไหร่วะ สกอร์เท่าไหร่อ่ะ
สองพี่1-2
เออสวยสวยตามได้ตามได้ตามได้ น้ายาวเลย
ทอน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 ปุ๊บ ใครโทรมาวะ
เฮ้ยตาหลุยเอาแต่กูเว้ยเม้มจัดเลย อุ้ย โดนสองเลยอะ
ไอ้หลุย
เยอะมากนำเยอะมาก
นะมึงขำอะไร
มาตีแต่ไม่เอาเพื่อนไงมาดูแต่มาเอาแต่พี่ไม่เอาเพื่อนไงหันไปดูเพื่อนอีกทีเพื่อนตายหมดแล้ว
มึงขำอะไร 2-2นะ
ไหวทอนได้นะ
2-2มา
เพลงที่อะไรนะ
สวยมีโหม่งตัวหนึ่ง
เต้นหนึ่งไม้เต้นหนึ่งจะ
เฮ้ย
ตาย
ตะหลุยเอากูอีกแล้ว
ตาย
ติ๊กขันแน่ติ๊ก
ตายตาย เอาดิเอาดิเอาดิบวกสองเว้ยบวกสองบวกสองบวกสองเว้ยบวกสองเว้ยบวกสองเว้ย
สวยตะหลุยบอกสาวนะครับคุณหลุย เฮ้ยเสียงใครงออ่ะ เออตะหลุย มึงเล่นอย่างนี้ตะหลุยไม่ happy นะตะหลุยไม่ happy นะ
เหมือนเคยได้ยินหน้าสภา สวยตายหนึ่ง
ตายหมดตายอีกหนึ่งเฮ้ย
เสกโทษเสก
ตาดีอะไรตาดีอยู่นี่ตาดีอยู่นี่
โอ้ยเฮียไปบูดิ
ระวังนะระวังโดนหมัก
มาตาดีเล่นไม่เป็นตาดีเล่นไม่เป็น
ไอ้ดีไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
ชุดนักรบชุดนี้โหดใช่เหรอครับ ตอนนี้เท่าไหร่1-0ป่ะ
0บวก2 0 1
ผมตั้งเป็นของเรา
โอ้ยเฮียกูโดนทีเดียวแบบเลือดหายวืบ
2-2
ทีมให้หน่อย
วงนี้กูบายวงนี้กูบาย
แม่งจักตีไม่มีใครตายเลยวงนี้บอกบายเอง
ไอ้สัตว์ตายไหมล่ะ
ได้เนี่ย
หัวแข็ง
หัวให้สองให้สาม
ฮะวงนี้ไม่มีใครตายไหมล่ะมึงฮะ มาให้กูเครียดดิให้กูเครียดดิ
1-1นะครับ ไม่มี CMD แน่ถ้ามี CMD ขนาดนั้นนะ
ตะคิม
สวยครับพี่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 
เห็นไหมล่ะ
คำไปก่อนใครเจ็บออก
ตีไม่เคยตายให้ป๊อกเดียวหายเลย
เห็นไหมเขาบอกว่าฟรี
หนึ่งพี่2-1ต่อเดียว
ไหวเหี้ยกูไม่ไหวกูไม่ไหว
ตาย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 อีกตาย
ตายตาย
โอ้กูโดนหมาโอ้โหย
ตายตายตาย
เจเจอะไรอ่ะมันทะลุสามเลยอ่ะไอ้เหี้ยเออเขายักกันเองเขายักกันเองหมายเขายักกันเอง
ไม่ตายกูไม่ตาย
เออเออ
ตาย
เออไอ้ดิเออเออบอกสามป่ะ
บอกสาม
บอกสามครับ
อะไรเขาว่าอยากเดิมพัน5 วิน5 ล้าน25 25เลย
อย่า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 
ไม่เอานะไม่เอานะ
ตายตาย
ทำงานก่อนเรื่องลายก่อน
ทำไรมึงทำไรสัตว์
กดดันเลยพี่
กันไหนเออ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เลเซียโอ้โห
เรียบร้อยทนพิษบาดแผลไม่ไหว
สกอร์เท่าไหร่ครับ
1-0ครับ1-0
ตาย
โอ้หวยอ่ะโดน
1-1พี่1-1
มามามา เฮ้ยกูแตกเว้ยเอ้ยมึงมาไม่ให้ตีกูให้กูตัวแข็งอีกไอ้เหี้ย
หลุยหลุย9,800หลุย
เพลงอันนี้ไม่เอาแนวนี้แล้วกันครับ
9,800เคยโดนอีโมเปล่า
ไหวไหวคิมโตยังอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ไอ้เหี้ย ขับไอ้กีตายอย่างนี้ตายระวังโดนอีกทีหนึ่ง สวย สวย เอาไม่แม่แม่แกมมา อืม
2-1 2-1
ใครสองวะ
เราดิเฮีย
โอ้สวยมาก
เฮีย ตอนไม้กูลงคงก็มีคนตายว่ะ
ต่อยวงต่อย
โอ้โหหายหมดหายหมดเลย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 ตาย
ไอตีจับนี่หน่อยตี จะเราไหวแล้ว
จับมาดิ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 
เลือดเต็ม
ขอบคุณครับ
เอาเลยเอาเลย ปัง
ยัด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 
ทีเดียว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 มึงใจเย็นมึงใจเย็น ใจเย็น
คนเดียวแล้วเหลือคนเดียว
ใจเย็น ใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
สี่วะ
เอาไปพูดหน่อยครับพี่โบกี
บวกสี่บวกสี่บวกสี่
บอกแล้วบอกแล้ว
บวกสี่นะครับ
ใต้สองใต้สองแล้ว
โอ้ยไอ้เฮียไปพูดผิดไอ้เฮียไปพูดหาไม้หาไม้ออกไปแล้วนะเออไหวแล้วกลืนอีกแล้วอุ้ย แม่งรอบนี้มันกลืนว่ะ ดูผิดตาแม่งบอดสี เฮ้ย3-1 3-1อ้าว โอ้โหโอเว่นไม่ไหววะ1-0ใช่ปะ
ใช่พี่
บวก4-0-1
ไม้เขาอยู่ขวา
ไอ้ดูไอ้นี่ไม่ได้อยู่ในแก๊งผมเด้อบอกก่อน
ตาย
ไอ้นี่ไม่ได้อยู่ในสล็อตเดอร์ทำอะไรก็ทำกันมาก่อนได้เด้อ
เฮ้ยนี่มึงเล้าอะไรวะเฮ้ยขอโทษขอโทษเพื่อน พี่ตอนหักไม่หักได้ไงไหนไม่ได้ยิงไอ้เหี้ย
โดน
เสาได้
เดี๋ยวสุดท้ายก็กลับมาอยู่ไง โอ้โหเฮียในวงดงไอ้เฮียโดนในหลุยลือหมดเลย โอ้โห สงกรานต์พี่เอกเล่นไหนครับพี่เลิฟ คิงเล่นไหนน้องคนดูเล่นไหนกันอะ
1-2 ปะ
เดิมพันครับ
ถอนได้นะ
ถอนได้เฮ้ยเขาไปเล่นเนี่ย อุ้ย โอ้ยโอ้โอ้เลย เฮียเอ้ย S2O วันหนึ่งครับ
โดนเลย
คืออะไรครับพี่
โดนเลยครับพี่
ตัดสิน2-2แล้ว
อะไรพี่
มันไม่เล่นอ่ะคิง
บอกสี่
เฮ้ย
ตาย
วงนอกสองคนไม้วงนอกสองคน
ตาย ตาย
โอ้โห ไหวนะไหวนะ ไหวนะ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  เฮ้ยเราเหลือเยอะเราเหลือเยอะโอ้โห เหลือ3เซตแน่นอนเลยว่ะ เหลือ ครับ
3
แถวบ้านผมก็หน่อยครับต่างจังหวัด อ๋อมาเที่ยวกับพี่ไหมล่ะ จริง มากับพี่ไหมล่ะ คิดมากับพี่ปะ ไม้มาเสียเวลากับกูด้วยมาเด้ โอ้โหตะหลุยเรียบร้อยตะหลุยเรียบร้อยตะหลุยเรียบร้อย แฟนไม่ให้ไปครับฮ่ามีแต่นมใหญ่ๆเอามาได้มาได้มาไหม
ไม่ได้โมสอง
ไปครับไปเที่ยวพัทยาต่อ
กำลังค้างเหรอ
ใช่ตัวละครั้ง
961ออกมาเอาดิขอบคุณเขาด้วยไปขอโทษเขาด้วยที่มึงไปเล่าหรือมึงไปพูดอะไรไม่ดีอ่ะจะเล่นมาเล่นด้วยกันกับเขาใหม่ อันมันแค่สนุกพอ ขอโทษเขาด้วยนะ
มีแค่ปรับแบบ
961
ผมกลัวข้างนอกไอ้ไป
ออกมาเร็วๆเดี๋ยวออกไปเล่นวอซีแล้ว
ก็ขอโทษทีนะครับน้องพูดอะไรไม่ดีขอโทษนะครับ
961 ล้านแปด
ขอโทษนะเพื่อนขอโทษนะ
แต่ดีไม่เกี่ยวนะแต่ดีไม่ได้อยู่ในแก๊งนะ961ครับ
มันวัวลืมตีนมันเราเพื่อนกัน
ขอโทษเพื่อนอ้าวไอหัวใจอะดูไอหัวใจ
อันนี้สองอันนี้สอง
ดูหัวใจ
งานมาที่ต่อก่อนก็ได้
961ครับ961
ไปตอนแถวน้อง
ใครจะเข้าแคนนะครับ ใส่ชื่อเล่นด้วยนะ อายุด้วยนะ จะได้ดึงนะ
ต่อแถวให้
เทียนนี้นะ ชื่อเล่นบวกอายุนะ
ให้ข้าว ป้อนข้าวป้อนข้าว
อะไรหลุยให้เท่าไหร่อ่ะ
1,080,000ไงพี่
ไม่1,80,000หรอกิจ
ใช่1,80,000หารเก้าก็ได้คนละ120,000
เลขอะไรอ่ะมาเอาดิ เลขอะไรอ่ะแบ่งกันเลยมีอยู่9 ล้าน 6เนี่ยเลข
1.6 ล้านแล้วพี่
315 120,000
อ่ะแบ่งกันต่อเลย เอ้ย TS นะ TS สตาร์เอ้ยมึงเข้า TS มากันนะมึงเข้า TS มากันนะ
เทสอะไรอ่ะพี่
เทสอะไรพี่
ดูใน stream มาโซเยอร์เฮฮา.com มาใครจะเล่นวอซีเข้ามาแล้วกันวอซี GTA อ่ะ
ไอจุ๊บ
รอตรงนี้มีคนชื่อโอเว่นยูซี่ไหม